ครั้งหนึ่งมีคนอุ้มลูก สองขวบ ไม่สองขวบสองเดือน ยังเด็กๆเป็นผู้หญิงนะครับกลับมาจากประเทศหนึ่ง อุ้มด้วยแขนเดียว อีกมือหนึ่งถือถุงก๊อบแก๊บใบหนึ่งถุงใส่นมใบหนึ่งถุงเสื้อผ้าใบหนึ่ง มาคนเดียว ผมก็ไปถามว่ามาคนเดียวเหรอบอกค่ะพี่ช่วยไหมช่วยผมก็ช่วยดูแลน้องเขากับลูกทุกอย่าง พอถึงประตู airport ที่จะออกไปรถบัส ประตูเปิด อากาศ ของประเทศไทยเข้ามา ผมได้ยินเสียงเขานะครับสั่นเครือแบบเสียงเหมือนคนร้องไห้ก้มหน้าไปหาลูกตัวเล็กๆเขาว่าแล้วก็พูดกับลูกว่าลูกเอ๋ยเราถึงแผ่นดินไทยแล้วนะลูกมันขนลุก คำว่าแผ่นดินไทย หลายคนอยู่ที่นี่ อยู่ทุกวันเดินเหยียบย่ำอยู่ อาจจะไม่รู้คุณค่าของแผ่นดินแต่คนที่เขาอยู่ข้างนอกเขาต้องเสี่ยงภัยกว่าที่เขาจะเดินทางกลับมาได้แต่ละคนเขาพยายามหลากหลายวิธีเพื่อจะได้เอกสารต่างๆเพื่อจะได้ขึ้นเครื่องบินเครื่องบินบางลำไม่ใช่เครื่องบินโดยสารเป็นเครื่องบินคลังสินค้าเป็นคาร์โก้ที่ต้องอาศัยมาเพื่อเอาตัวรอดกลับมาถึงแผ่นดินเกิดให้ได้ นี่คือกำลังใจ รอยยิ้มของพวกเขาความสุขของพวกเขา เวลาที่ผมเหนื่อยผมได้เห็นรอยยิ้มความสุขและเวลาทุกครั้งเราจะยืน bye bye เขาคือพี่น้องเราส่งขึ้นรถนะครับ ภาพที่เห็นก็คือเขาหันกลับมา bye bye ตอบบางคนพนมมือไหว้ อันนี้แหละครับ คือพลังงานที่มันอัดเข้าสู่หัวใจผมทุกวันทำให้ผมไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย แล้วผมสัญญากับตัวเองว่าตราบใดที่ยังมีคนไทยกลับเข้ามาผมจะสู้จนวันสุดท้ายที่เที่ยวบินสุดท้ายเข้ามาจนกว่าจะถึงสภาวะปกติเราจึงจะไป